อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะ อ่ะวันนี้นะจ๊ะเจอคุณปูนะคะ ก็ต้องมามีการเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของเครื่องดนตรีสากลค่ะ อ่ะเครื่องดนตรีสากลนะคะ ประเภทประกอบจังหวะแล้วก็ดำเนินทำนองนะคะ มีเครื่องดนตรีชิ้นใดบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ พร้อมอย่าง พร้อมแล้ว ยกมือค่ะ ยกมือค่ะ อ่ะไปกันเลยค่ะ ประเภทแรกนะจ๊ะเป็นเครื่องดนตรีสากลที่ประกอบจังหวะค่ะ อ่ะเครื่องดนตรีสากลนะคะ ที่ประกอบจังหวะนะคะ ส่วนใหญ่แล้วค่ะ จะเป็นประเภทเครื่องตีค่ะ อ่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ ในการกำกับจังหวะของบทเพลงนะคะ ใครทราบบ้างว่ามีเครื่องดนตรีชิ้นใดบ้าง เราไปกันเลยดีกว่าค่ะโชว์ ไป เครื่องดนตรีชิ้นแรกนะคะ คืออะไร อ่ะกลองเบสนั่นเองค่ะ เป็นเครื่องประกอบจังหวะนะคะ ที่เป็นเครื่องตีค่ะ มีทั้งหมดสองหน้านะคะขึงด้วยหนังกลองค่ะ เป็นกลองที่มีขนาดใหญ่ค่ะ ใช้ตีเน้นย้ำจังหวะนะคะ ให้เกิดความหนักแน่นค่ะ หรือให้ตีรัวๆนะคะ เพื่อให้เกิดความตื่นเต้นค่ะ เราไปชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ เครื่องดนตรีชิ้นต่อไปนะคะ มีลักษณะคล้ายกับเครื่องดนตรีไทยเลย จะ ใครทราบบ้างว่าคือเครื่องดนตรีชิ้นอะไร อ่าฉาบเก่งมากค่ะ อ่ะฉาบนะคะเป็นเครื่องดนตรีนะคะมีรูปร่างที่ลักษณะนะคะคล้ายจานค่ะ แต่มีขนาดใหญ่กว่าฉาบไทยนั่นเองค่ะ ใช้ควบคุมจังหวะให้มีความสนุกสนานจ้ะ มีเสียงดังคล่องอ่าวกังวานค่ะ พร้อมแล้วนะคะเราไปกันชิ้นต่อไปเลยค่ะ เครื่องดนตรีชิ้นต่อไปนะคะ ไซโลโฟนนั่นเองค่ะ เป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะนะคะ ไซโลโฟนนะคะหรือระนาดฝรั่งค่ะ ใช้ควบคุมนะคะจังหวะของเพลงนะคะให้มีความสนุกสนานนะคะแล้วก็มีระดับจังหวะนะคะเสียงที่แน่นอน พร้อมแล้วนะคะเราไปกันต่อค่ะ เครื่องดนตรีชิ้นนี้นะคะเป็นเครื่องประกอบจังหวะค่ะ อ่ะใครทราบบ้างว่าคืออะไร เก่งมากค่ะกลองทิมปานีนั่นเองค่ะ เป็นเครื่องดนตรีนะคะประเภทเครื่องตีนะคะสามารถที่จะปรับระดับเสียงได้ รูปร่างคล้ายกระทะค่ะ มีลักษณะเสียงที่ทุ้มนุ่มนวลนะคะแล้วก็ใช้ในวงซิมโฟนีค่ะ ออเคสตราด้วยค่ะ ควบคุมความช้าเร็วของเพลงนะคะเมื่อระดับเสียงนะคะเทียบกับเสียงเบสแล้วนะคะแสดงถึงความอำนาจ แล้วก็ความตื่นเต้นด้วยเฮ้ เราไปเครื่องตีชิ้นต่อไปกันดีกว่าค่ะ เครื่องดนตรีชิ้นนี้นะคะอ่ะ จะ คืออะไร เก่งมากค่ะกลองสะแนงนั่นเองค่ะ เป็นเครื่องประกอบจังหวะนะคะที่มีขนาดเล็กนะคะ อ่าส่วนใหญ่นะคะนักเรียนจะเห็นในการเดินขบวนพาเหรดนั่นเองค่ะ นะคะมีสองหน้านะคะจังหวะของกลองนะคะก็จะดังแบบแตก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  แตก คุมจังหวะนะคะทำนองเพลงให้เกิดความสม่ำเสมอแล้วก็พร้อมเพรียงกันนั่นเองค่ะ อ่า five one two three five ต่อไปนะคะเครื่องดนตรีสากลนะคะ เป็นในเรื่องของดำเนินทำนองค่ะ จะ เป็นเครื่องดนตรีนะคะที่มีเสียงสูงต่ำนะคะไล่ระดับกันไปค่ะ บรรเลงให้เกิดความไพเราะนั่นเองค่ะ อ่ะอยากทราบกันแล้วนะคะว่ามีเครื่องดนตรีชิ้นใดบ้างไปกันเลยดีกว่าค่ะ เฮ้ จ้ะ อ่ะ ชิ้นแรกนะคะในเครื่องของดำเนินทำนอง นะคะคืออะไร เปียโนนั่นเองค่ะ อ่ะเปียโนนะคะเป็นเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วค่ะ สามารถนะคะบรรเลงนะคะทั้งดำเนินทำนองแล้วก็เสียงประสานได้ด้วยค่ะ นะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะเป็นเครื่องดนตรีนะคะที่มีมาตรฐานส่วนใหญ่นักแต่งเพลงจะใช้เปียโนในการแต่งเพลงนั่นเองค่ะ จะ ป่า เครื่องดนตรีชิ้นต่อไปนะคะเครื่องดนตรีที่เขาเรียกว่าออร์แกนนั่นเองค่ะ เป็นเครื่องดำเนินทำนองนะคะมีลักษณะคล้ายๆกับเปียโนนะคะส่วนใหญ่นะคะใช้บรรเลงทำนองนะคะ มีเสียงที่อ่อนหวานนะคะเป็นการบรรเลงกดที่ลิ่มนิ้วนั่นเองค่ะ นะคะออร์แกนนะคะมีลักษณะนะคะเครื่องดนตรีนะคะที่มีเพิ่มความอ่อนหวานนะคะไพเราะนะคะทำให้เพลงนะคะมีความไพเราะมากยิ่งขึ้นค่ะ อ่า ออร์แกนนะคะมักจะพบนะคะเป็นเครื่องดนตรีนะคะที่เล่นกันในโบสถ์ศาสนาคริสต์นั่นเองค่ะ เครื่องดนตรีชิ้นนี้นะคะ อ่าใครทราบบ้าง ไวโอลินนั่นเองค่ะ เป็นเครื่องดำเนินทำนองค่ะ นะคะเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายค่ะ นิยมกันมากเลยค่ะเพราะว่ามีเครื่องขนาดที่เล็กนะคะเสียงแหลมนะคะแล้วก็ไพเราะนิยมกันบรรเลงเดี่ยวด้วยค่ะ พร้อมแล้วจ้าเราไปกันต่อเลยจ้ะ อ่ะเครื่องดนตรีชิ้นต่อไปนะคะคล้ายๆกับไวโอลินเมื่อกี้เลย คือ เชลโลนั่นเองค่ะ เป็นเครื่องดำเนินทำนองนะคะเครื่องสายเหมือนกันค่ะ คล้ายๆกับไวโอลินเลยค่ะ แต่มีลักษณะใหญ่กว่ากันสามเท่าเลยค่ะ อ่ะนะคะมักจะดำเนินทำนองนะคะมีลักษณะเสียงที่ทุ้มต่ำนะคะแล้วก็ใช้บรรเลงนะคะในเพลงที่มีเกิดอารมณ์เศร้าค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ อ่ะเครื่องดนตรีชิ้นต่อไปนะคะค่ะนักเรียนรู้จักกันดีเลย อ่ะคืออะไรคะ กีตาร์นั่นเองค่ะ กีตาร์นะคะเป็นเครื่องสายค่ะ สร้างความไพเราะสนุกสนานนะคะให้กับเครื่องดนตรีชนิดอื่นค่ะ เล่นในวงสตริงค่ะ และสามารถเล่นได้หลากหลายอารมณ์เพลงด้วยค่ะ แล้วก็มีความสนุกสนานนะคะ กีตาร์นะคะมีทั้งกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้าค่ะ อยากเล่นกันไหมคะ จบ ไปต่อค่ะ เครื่องดนตรีดำเนินทำนองชิ้นต่อไปค่ะ ค่ะ ไปเลยค่ะ แซกโซโฟนค่ะ เป็นแซกโซโฟนนะคะเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าลมไม้นั่นเองค่ะ ใช้เป่าดำเนินทำนองค่ะ เสียงนะคะจะเป็นเสียงที่ทำให้ความทำนองสดใสนุ่มนวลนะคะสามารถ บรรเลงทำนองเพลงเศร้าได้เหมือนกันค่ะ และที่สำคัญนะคะเป็นเครื่องดนตรีที่รัชกาลที่เก้านะคะ บรรเลงค่ะ ไปกันต่อดีกว่าค่ะ เครื่องดนตรีชิ้นนี้นะคะคือเครื่องดนตรี ดำเนินทำนองคือ คลาริเนตนั่นเองค่ะ คลาริเนตนะจ๊ะ เป็นเครื่องเป่าลมไม้ค่ะ มีเสียงดังกังวานนะคะไพเราะแล้วก็น่าฟังค่ะ ใช้บรรเลงทำนองนะคะให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ นิยมเล่นกันในวงโยธวาทิตด้วยค่ะ ค่ะไปกันต่อดีกว่าค่ะ เครื่องดนตรีนะคะชิ้นนี้นะคะเป็นเครื่องดำเนินทำนองค่ะ คืออะไร อ่าเก่งมากค่ะฟลุตนั่นเองค่ะ เป็นเครื่องเป่านะคะที่ใช้บรรเลงทำนองนะคะคอยสอดแทรกทำนองให้เกิดความไพเราะค่ะ มีเสียงที่นุ่มนวลค่ะ เป็นเครื่องดนตรีนะคะที่สร้างสรรค์นะคะ จากการ เลียนแบบเสียงนก เวลาเป่านะคะ เครื่องดนตรีชิ้นนี้นะคะคืออะไร เก่งมากค่ะทรัมเป็ตค่ะ เป็นเครื่องดนตรีนะคะประเภทดำเนินทำนองค่ะ เป็นเครื่องเป่าทองเหลืองค่ะ อ่า ใช้ในวงแต่วงนั่นเองค่ะ เป่าบรรเลงทำนองนะคะให้มีความสดใสนะคะงดงามและที่สำคัญมีอำนาจค่ะ พร้อมแล้วนะคะไปกันต่อค่ะเครื่องดนตรีชิ้นต่อไป เป็นยังไงกันบ้างคะ เครื่องดนตรีสากลนะคะประกอบจังหวะแล้วก็ดำเนินทำนองค่ะ แต่คุณครูเนี่ยสนุกมากเลยค่ะ เครื่องดนตรีสากลนะคะแต่ละประเภทนะคะมีรูปร่างนะคะลักษณะนะคะแล้วก็วัสดุนะคะที่ใช้ทำเครื่องดนตรีนะคะ แตกต่างกันค่ะ เมื่อนำมาบรรเลงนะคะ นะคะจึงเกิดอารมณ์ให้แก่ผู้ฟังค่ะ สรุปง่ายๆจ๋าสั้นๆจ๋า อ่าสรุปง่ายๆนะคะเครื่องดนตรีนะคะที่ใช้ดำเนินทำนองนะคะสามารถบรรเลงนะคะเสียงสูงจนถึงเสียงต่ำได้เลยค่ะ ส่วนเครื่องประกอบจังหวะนะคะให้จังหวะกับวงดนตรีค่ะ เป็นผู้ควบคุมวงด้วยนะคะ ส่วนความช้าเร็วนะคะ เป็นยังไงคะ แต่ตอนนี้ครูสนุกมากเลยค่ะ ย่อ แต่ตอนเนี้ยครูขอไปเต้นก่อนได้ไหม ค่ะตอนนี้นะคะ ครูอยากเต้นแล้วตอนนี้ พอแค่นี้ค่ะ ตอนนี้นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า จ้ะอ่ะอีกรอบหนึ่งเร็ว มา บ๊ายบายค่ะ
สิบใจเว้ยที่รักควาย